ทุกคนรู้จักวัฏจักรของน้ำกันหรือเปล่า ถ้าไม่รู้จักเราไปดูพร้อมกันเลยอย่างแรก เราต้องรู้ก่อนว่าวัฏจักรของน้ำคืออะไรวัฏจักรน้ำ Water Cycle คือกระบวนการหมุนเวียนของน้ำบนโลกที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องระหว่างบรรยากาศพื้นดิน และมหาสมุทรทำให้น้ำสามารถกลับมาใช้ได้ไม่สิ้นสุดส่วนประกอบหลักของวัฏจักรน้ำ 1. การระเหย evaporation น้ำจากทะเลแม่น้ำบึงหรือแหล่งน้ำต่างๆ ระเหยเป็นไอน้ำ เนื่องจากความร้อนของดวงอาทิตย์ 2. การคายน้ำ transpiration เพื่อจะปล่อยไอน้ำออกมาทางปากใบรวมกับการระเหยเรียกว่า evapotranspiration 3. การกลั่นตัว condensation ไอน้ำลอยขึ้นสูงอุณหภูมิลดลงทำให้ไอน้ำกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ รวมตัวกันกลายเป็นเมฆ 4. การตกของน้ำฟ้า precipitation เมื่อเมฆมีหยดน้ำมากพอและหนักน้ำจะตกลงมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ฝน 5. การไหลบ่าบนพื้นดิน run off น้ำที่ตกลงมาจะไหลไปตามพื้นดิน ลงสู่แม่น้ำคลองทะเลหรือไหลไปตามความลาดชันของพื้นที่ 6. การซึมลงดิน infiltration ส่วนน้ำจะซึมลงไปใต้ดินกลายเป็นน้ำใต้ดิน